สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาอยู่กับปัจจพลซาวด์เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็เดินทางไปส่งของเก่าครับท่านผู้ชม เห็นว่าใส่มาน้อยนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ หนักครับผม ลังเหล้าเบียร์นะครับ พิกัดน้ำหนักเที่ยวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 320 โลนะครับ ล้อเหมือนซี่ลวดมันจะเริ่มหย่อนแล้วนะครับ ซี่ลวดมันเหมือนจะหย่อนๆนะครับ เวลาผมปั่นไปมันดังๆ ก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับท่านผู้ชม เพิ่งออกจากบ้านน้ำคำมาได้ประมาณ 600 เมตร สเตอร์หน้าผมว่ามันบิดนะครับท่านผู้ชม โซ่ตกตลอดทางเลย ตึงโซ่แล้วก็ไม่หายนะครับ เขาว่ามันดัดไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็หลุดออกนะครับ ยังไม่ได้หาน็อตใส่นะครับ รถผมแต่ละคันนี่มีแต่คันพังๆเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ลูกปืนหน้าก็แตกนะครับ คอก็หัก <laughs> ก็เหมือนเดิมครับ จักรยานลากพ่วงผม ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ เพิ่มเติมคือพังไปเรื่อยครับ <laughs> ก็เข้าร้านไปก็ไม่ได้ถ่ายครับ มันก็ไปติดสิบล้ออีกครับผม ก็เลยจอดถ่ายคลิปดีกว่านะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็เดินทางแบบคนเดียวเหงาๆนะครับ ไม่มีใครลากให้นะครับ มอเตอร์ไซค์คันไหนคันไหนก็วิ่งผ่านนะครับ <laughs> ใครผ่านมาทางนี้ก็ลากให้ผมบ้างเด้อ หยอกหยอกหยอกเฉยๆครับผม ตามภาษาคนไม่มีสาระครับ สาระไม่มีครับ หาตังค์ใช้ไปวันๆ ว่าซั่น ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปให้จนจบก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC พี่ป้าน้าอาทุกท่านครับผม สวัสดีครับ